เออ สนุกดีว่ะ เฮ้ย ปืนคู่ว่ะ ถ้าเกมมันลื่นกว่านี้ก็คงจะดีนะครับนะ <laughs> ว่าจะปรับไอ้นี่สักหน่อย ผมเล่นราบรื่นนะครับ ทำไมมันแหลกวะ เกมดีมีคุณภาพต้องฟรีฟายนะครับ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆ เพราะอะไรล่ะหรือ เพราะสังคมเกมมันกากอะครับ เฮ้ย SKS ว่ะ ไอ้เหี้ย ปืนในตำนาน ปืนคู่ลากหัวเอาเรื่อง หลังเข้า เฮ้ย เอา โอ้โห วาร์ป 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 ไอ้เหี้ย วาร์ป โอ้ย คันโทรศัพท์กูลื่นนะมึง มันแท้ละด่านนี่ โอ้ย มันคือแหลกแท้น้อ ไอวอใช่ไหม ไอวอสองลูก โอ้โห ตอนตายนี่มันเป็นแปลกๆ เนาะ มึงยิงกูอยู่ไส ยิงพื้นอีก โอ้ ยังเอ๋อว่ะ โอ้โห อัดตัวแตก โอ้ ลากหัวก็บ่ขึ้นเลย โอ้ ตายโง่ โอ้โห สองหัวติด โอ้โห ระยะจูบไอ้เหี้ยเกิน ตัดลงช็อตซะแล้ว โอ้ย โทรศัพท์กูแหลกแม่งเอ้ย กูย้านได้ตัดคลิปอยู่ดอก ไปเล่นด่านอื่นน่ะ โอ้โห เกม โอ้ ยิงก็บ่ติด โอ้ โอ้โห <laughs> แม่งเอ้ย แหลกจัด โอ้ หลัง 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 คนดูแปดคนว่ะ อัตรายิงหัวน่าจะ 20% นะมั้ง เอ้ย ไม่ใช่อัตรายิงหัว เราจะยิงหัวแรงขึ้น โอ้ย ไปตายสิเบิดวะ แม่งเอ้ย อู้ย สุยหัว เฮ้ย หมายถึงเสียดหัว ลากก็ไม่ขึ้นเลย แอะ กูตายโง่แม่งเอ้ย เกม โอ้ เฮ็ดให้กูลื่นๆ เนี่ยนะ โอ้โห ยิงกูอยู่ไสวะ แม่งกูบ่เห็นไอ้เหี้ย โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ ขนาดโทรศัพท์แหลกเลยนี่ โอ้ โอ้ ค้าง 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 ยิงพื้นอีก โอ้ ปืนแม่งอย่างรัว อัดตัวไปหนึ่งทีน้อง โผล่มา โผล่มา เฮ้ย เฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ตัวหนึ่ง ก็ยังเห็นอยู่ โอ้ ตาย <laughs> โอ้ย ต้องตัดคลิปเด้อ พวกกูหาพ่อมึงบ่ ต้องตัดคลิปแล้วท่านผู้ชมนะ มันแหลกจริงๆ อ่ะ ต้องไปลงคลิปนะ ถ้าไม่ลงคลิปตอนนี้คนดูอาจจะไม่ได้ดูนะ เฮ้ย บ๊ายบาย